นี่เขาก็มาฮอดคันที่2นะครับก็ ห่างจากคันแรกประมาณ10กว่าโลนะครับ20โลนะครับ เป็นคูโบต้า L5018 ที่กันนะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นรุ่นคานดันปกตินะครับ คันแรกเป็นคาน บักโจ้งนะครับ คานบนนะครับอันนี้ เป็นสีเขียวเด้อนะครับ มาหอยกันลงมือติดตั้งนะครับใช้เวลากับประมาณชั่วโมงน้อยๆนะครับชั่วโมงกว่าๆ ก็ติดตั้งเสร็จครับเรียบร้อยนะครับผมนะ เทปยกไข่เบิ้งนะครับเด้อ นี่เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับเลยพี่น้อง อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดโคราชเขานะครับ ได้ดันได้คือเก่านะครับทุกอย่างจะได้เหมือนเดิมนะครับ ครับยกสูงนะครับนะ เลยหลังคาลงรถนะครับ เลยเป็นเมตรเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายไม่ต้อง แบกอีกต่อไปนะครับเมื่อมีที่ยกมันของอู่ไพฑูรย์นะครับ เข่งเอาห้องหางไกลได้เลยนะครับผู้ใดยังใส่เข่งอยู่นะครับ เอาแนวยกมันนี่ไปนะครับเข่งบ่ได้ใส่อีกแล้วนะครับ เป็นไงวะ เป็นไง ใส่งานดีวะ <laughs> มีบักพร้าวบ้างนะบ้าน <laughs> มีแนวต่อยมาหมดเนี่ย ยังนี่มันมีแนวต่อยนะครับ วนบ้าว่าต่อยบักมี <laughs> ต่อยบักมีวะ <laughs> นี่นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเขามาเบิ้งนะครับเด้อนะครับ กับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ บ่สั่งบ่ซื้อบ่หากะโทรมาคุยกันได้นะครับ โทรมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับอยากได้แบบใดนะครับเด้อ ครับหรือ เสียวผานขุดมันก็มีนะครับผานขุดมันหางกะลานะครับ ตอนนี้นะครับ ปากคีบนะครับกำลังเริ่มเฮ็ดนะครับ อีกบ่โดนนะครับ ประมาณเดือนหน้านะครับกลางเดือนหน้าได้เห็น ผลงานแน่นอนนะครับได้ยนโฉมแน่นอนครับคีบจากอู่ไพฑูรย์เขานะครับ สิเป็นยังไงนะครับถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับเด้อกลางเดือนหน้านะครับ ได้เห็นผลงานแน่นอนนะครับ ปากคีบนะครับ อันนี้ ส่งแนวยกมันไปก่อนนะครับ ปากตักก็มีได้พี่น้องอยากได้นะครับปากตักแนวยกมันนะครับ มันจะเป็น 2 in 1 ก็ได้นะครับเอาทั้งปากตักทั้งข้อยกนะครับ หรือเอา แนวยกซื่อๆนะครับเป็นแบบกระบอกเดียว2กระบอกนะครับโทรติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ นะครับเราติดจากนี้ครับ นะครับรอบต่อไปอำเภอพระยืนนะครับ2คันนะครับขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทั้งพระยืน รอรับได้เลยนะครับ2คันนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะถ้าติดตามชมนะครับรอบต่อไปนะครับได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ